ผมไม่สนหรอกนะว่าลุงจะทำงานมากี่ปีแต่ตำแหน่งผมก็ใหญ่กว่าลุง
นี่มันกุญแจรถท่านประธานนี่ครับเดี๋ยวหนูเอาไปฝากคืนกับผู้จัดการข้างในดีกว่าครับ
เห็นกุญแจรถฉันหรือเปล่า มีคนบอกว่าเขาฝากกุญแจรถไว้กับผู้จัดการ
ไม่มีนะครับท่านประธาน
เด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะโกหกก็ได้นะคะ
ลุงแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรอถ้าลูกค้าไม่เห็นจะทำยังไง
ขอโทษครับผู้จัดการ
ผมไม่สนหรอกนะว่าลุงจะทำงานมากี่ปีเพราะถึงผมจะมาทำงานวันแรกแต่ตำแหน่งผมก็ใหญ่กว่าลุง อย่าได้หย่อนยานต่อหน้าที่เด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจครับผู้จัดการ
พี่เช็ค
บีม
ทำงานวันแรกเป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้ก็เพิ่งมาทำงานป่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
ว่าไงจอย ไม่ลืมไม่ลืม เดี๋ยวฉันทำเช็คให้แค่นี้ก่อน
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ
ท่านประธานบีม ท่านประธานครับ สวัสดีครับท่านประธานนี่บีมแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
พอดีบีมเขาผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาหาผมนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวผู้จัดการขึ้นไปคุยงานกับฉันด้านบนหน่อยนะ
ได้ครับท่านประธาน
โอเค ตามสบายนะ
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ปิกเลยงานยุ่ง อืม ถ้าปิกแล้วจะบอก เออเออมาเอะ นี่มันกุญแจรถของพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ ถ้าหายแย่เลยนะเนี่ย
เออขออนุญาตครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
พอดีพี่ผู้หญิงเขาลืมกุญแจรถไว้นะคะ รถหรูด้วยนะคะ หนูก็เลยจะเอามาคืน
นี่มันกุญแจรถท่านประธานนี่ครับ
ท่านประธานเลยเหรอคะ งั้นหนูฝากลุงไว้หน่อยนะคะ
เออไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวหนูเอาไปฝากคืนกับผู้จัดการข้างในดีกว่าครับลุงไม่อยากรับผิดชอบ
อ๋อค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ จะเข้าพักที่นี่หรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะ พอดีหนูเดินผ่านมาแล้วเก็บกุญแจรถยนต์ได้
นึกว่าลูกค้า แล้วกุญแจรถอะไรล่ะ
น่าจะ รถ บี เอ็ม ค่ะ
รถ บี เอ็ม
ใช่ค่ะ เห็นลุงรปภเขาบอกว่าเป็นของท่านประธาน หนูกำลังจะเอาไปฝากให้ผู้จัดการค่ะ
เออ เอามานี่ เดี๋ยวฉันเอาไปให้เอง
เออ คุณเป็น
เออ ฉันนี่แหละ เป็นผู้จัดการของโรงแรมนี้ เอามานี่
เออ
เอามานี่ แล้วกลับไปได้แล้ว ไปสิ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยเหรอเนี่ย
อ้าวหนูเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูฝากไว้กับผู้จัดการแล้ว
อ๋อโอเคลูก
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
โชคดีลูกโชคดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
โอเคครับท่านประธาน ถ้างั้นผมให้ช่างเข้ามาทำพรุ่งนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับท่านประธาน
ตามสบายจ้ะ
สวัสดีครับท่านประธาน
เอ๊ะ กุญแจรถฉันหายไปไหนนะ
เออมีน้องผู้หญิงเขาเก็บได้แล้วเข้าไปฝากไว้ที่ผู้จัดการท่านประธานยังไม่ได้รับเหรอครับ
ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปถามหากับผู้จัดการเองก็ได้
เอ๊ะแปลกจัง ทำไมผู้จัดการไม่เอาไปให้ท่านประธานนะ
จริง
พี่เช็คบีมไม่เชื่อหรอก
พี่ไม่ได้โกหก
นี่ผู้จัดการ
ท่านประธานครับ
เห็นกุญแจรถฉันหรือเปล่า มีคนบอกว่าเขาฝากกุญแจรถไว้กับผู้จัดการ
เอ่อ ไม่มีนะครับท่านประธาน ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
เอ๊ะ แต่เขาบอกว่าฝากไว้กับผู้จัดการจริงๆนะ
เออ เด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะโกหกก็ได้นะคะ
โอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเอากุญแจสำรองมาใช้ดีกว่า
เอ๊ะบีม แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเป็นเด็กผู้หญิง
เออ คือ ไม่รู้หรอก เดาเดาส่งไปงั้นแหละ
บีม กุญแจรถของท่านประธานอยู่กับคุณหรือเปล่า
พี่เช็ค จะอยู่กับบีมได้ยังไงล่ะ พี่เช็ค มันจะเกินไปแล้วนะ อยู่ๆก็มากล่าวหาบีมว่าเป็นขโมย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะบีม
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันยังไง
เอาเป็นว่าพี่ขอโทษแล้วกัน มันจะได้จบจบ
เออพี่เช็ค ถ้ามีคนเอากุญแจรถท่านประธานมาให้พี่เช็ค พี่เช็คจะเก็บไว้เอง หรือเอาไปคืน
ก็เอาไปคืนสิ
เบื่อ
อะไรนะบีม
ซื่อบื้อแบบนี้ อนาคต มีหวังได้กัดก้อนเกลือกินแน่ๆ ฉันไปดีกว่า
บีม บีม
ไป
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า เราเลิกกัน
บีม บีม เดี๋ยวก่อน
จะรีบไปไหนคะ
อย่ามาขวางฉันนะ ฉันจะรีบกลับบ้าน
จะกลับไปได้ยังไงคะ คุณยังไม่ได้เอากุญแจรถคืนเจ้าของเขาเลยนะคะ
กุญแจรถอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
ขออนุญาตครับ
อะไร พี่เช็คช่วยด้วย
ใช่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
อย่านะ อย่า อย่าพี่เช็ค
อยู่เฉยครับ
พี่เช็คช่วยด้วย พี่เช็ค
นี่เธอเองเหรอ ที่เป็นคนเจอกุญแจท่านประธาน
หยุดนะ อย่าเสียมารยาทกับท่านรองประธานอย่างนั้น
อะไรนะครับ ท่านรองประธาน
ใช่ นี่คือคุณใบเฟิร์นท่านรองประธานของเรา
สวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีจ้ะ
แล้วทำไมท่านรองถึง
อ๋อ พอดีพวกเราวางแผนเพื่อทดสอบผู้จัดการใหม่ ไม่นึกเลยว่าเรื่องจะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ
ดีใจด้วยนะที่คุณผ่านการทดสอบ และอีกอย่างหนึ่งคุณได้รู้จักนิสัยที่แท้จริงของแฟนคุณ
ตอนนี้เขาไม่ใช่แฟนผมแล้วครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธาน
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่ท่านประธานหรอก ฉันเป็นแค่เลขาของท่าน
เป็นแค่เลขา แล้วท่านประธานเป็นใครเหรอครับ
ฉันเอง
ท่านประธาน ลุงเนี่ยนะครับ ท่านประธาน แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าลูกค้าไม่เห็นจะทำยังไง ผมไม่สนหรอกนะ ว่าลุงจะทำงานมากี่ปี เพราะถึงผมจะมาทำงานวันแรก แต่ตำแหน่งผมก็ใหญ่กว่าลุง อย่าได้หย่อนยานต่อหน้าที่เด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจครับผู้จัดการ ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่มันสำคัญ พวกเราถึงต้องทดสอบด้วยตัวเอง
ผมขอโทษนะครับท่านประธาน อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมผิดไปแล้ว
คุณพ่อคะ จะไล่เขาออกเหรอคะ
ท่านประธานอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ทำไมฉันต้องไล่ออก เธอเป็นคนดี และอีกอย่างหนึ่ง เธอเป็นคนเข้มงวดกับการทำงาน คนแบบนี้มันหายาก
งานแสดงว่าผมไม่ตกงานแล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิ
ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณครับท่านรอง ขอบคุณครับท่านเลขา
แต่ไอ้เรื่องคุยใหญ่คุยโตอวดตำแหน่งอะเบาๆลงบ้างนะ เพราะพวกนั้นมันเป็นแค่หัวโขน
ครับท่านประธาน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้